ค่ะคลิปนี้ค่ะก็จะว่าด้วยเรื่องของการดูสถิติหลังบ้านนะคะเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า เพจของ Facebook เนี่ยมันเปิดยังไงให้เป็นมืออาชีพนะคะเราก็ได้เรียนรู้ว่าโพสต์ที่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะคะก็อยากให้คุณเนี่ยทำการโพสต์นะคะสินค้าและบริการและอย่าลืมนะคะใส่หมัดฮุกนะในเรื่องของจิตวิทยาบนโลกออนไลน์เนี่ยใส่เข้าไปตามโพสต์ต่างๆด้วยและที่สำคัญเลยความมีวินัยและความมีสม่ำเสมอเนี่ยก็ต้องมานะคะช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีคนมาไลค์มาแชร์บ้างก็อาจจะแนะนำนะชวนให้เพื่อนให้คนรู้จักเนี่ยมาช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะแล้วก็อยากจะติดปีกเนี่ยโดยการยิงโฆษณาเราก็จะได้เรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปแต่ในส่วนนี้เนี่ยก็จะชวนมาดูในเรื่องของสถิติหลังบ้านค่ะหลังจากที่เรามีการดำเนินการโพสต์นั่นนี่ต่างๆไปได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วแน่นอนว่าตอนนี้สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือคนที่มาติดตามเราเนี่ยเป็นใครแล้วเราก็สามารถจะใช้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะก็จะพามาดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเมนูการดูสถิติหลังบ้านเนี่ยจะถูกปลดล็อกนะคะหลังจากที่มีคนไลค์เพจของเราเนี่ยครบ30คนแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เพจคุณยัง คือคนไลค์ยังไม่ถึง30คนเนี่ยก็จะไม่มีเมนูนี้ให้ดูนะคะ เมื่อมีคนไลค์ครบ30คนค่ะเราจะสามารถปลดล็อกเมนูที่ชื่อว่าข้อมูลเชิงลึกหรือว่า Page Insight ได้นะคะซึ่งจะบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยมีคนเข้ามาชมเพจเรากี่คนนะคะเป็นใครเพศอะไรอายุเท่าไหร่นะคะแล้วก็โพสต์ไหนได้รับความสนใจมากที่สุดแล้วก็อีกเยอะ แล้วก็ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งค่ะที่จะถูกปลดล็อกขึ้นมาเมื่อมีคนติดตามเพจเราครบ100คนนะคะเมนูนั้นจะชื่อว่าเมนูเพจที่น่าจับตาหรือว่า Watch นั่นเองซึ่งเมนูนี้จะใช้ส่องว่าเพจอื่นๆซึ่งอาจจะเป็นคู่แข่งเราพันธมิตรเราหรือว่าเพจแบรนด์ลูกของเราเนี่ยตอนนี้การเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีพัฒนาการอย่างไรนะคะโดยเราสามารถเพิ่มเพจที่มาจับตาเนี่ยได้มากถึง100เพจด้วยกัน อย่างแรกนะคะการดูข้อมูลเชิงลึกหรือ Page Insight เนี่ยเราไม่สามารถดูได้บนมือถือนะคะจะต้องใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยในการเปิดเข้าไปนะคะวิธีก็เข้าไปที่ facebook.com แล้วก็พิมพ์ค้นหาจากชื่อเพจที่เราเป็นแอดมินได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะก็มองหาเมนูที่ชื่อว่าข้อมูลเชิงลึกนะคะซึ่งจะอยู่ทางแถบเมนูทางด้านซ้ายมือของเพจนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะวงสีแดงไว้เมื่อกดเข้าไปโอ้โหมีข้อมูลให้เลือกเล่นมากมายเลยนะคะ ในจุดนี้ใครที่ยิงโฆษณาอยู่แล้วอยากมาดูว่าตอนนี้เนี่ยโฆษณาเรา performance เป็นยังไงนะคะวิ่งขึ้นลงยังไงก็มากดดูที่หน้านี้ได้เช่นกันนะคะที่เมนูย่อยโฆษณาแต่ในส่วนของภาพรวมค่ะเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะดูในรอบ28 วันที่ผ่านมา7 วันที่ผ่านมาหรือ15 วันที่ผ่านมานะคะข้อมูลส่วนนี้บอกอะไร สำหรับมุกนะคะก็จะได้เห็นค่ะว่าวันหนึ่งในรอบสัปดาห์เช่นวันจันทร์อังคารเนี่ยมันมีความต่างกันกับวันเสาร์อาทิตย์อย่างไร เพื่อที่อีกหน่อยเนี่ยแอดมินจะได้ไม่ต้องโพสต์ทุกวัน แต่เลือกโพสต์เฉพาะบางวันในวันที่มีคนสนใจเยอะๆนะคะ ลองกดไล่ดูได้นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าข้อมูลเยอะมากนะเห็นไหมว่ามีเป็น 10 เลยทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะอย่างอันนึงที่มุกชอบกดดูค่ะ ก็จะเป็นเมนูข้อมูลเชิงลึกที่ชื่อว่าโพสต์นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะบอกได้เลยค่ะว่าโพสต์แต่ละโพสต์ที่เราโพสต์ไปนะ มันมีการตอบรับจากชาวโซเชียลเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยที่เขาเรียกว่าแบ่งเลยบางอันเนี่ยมันจะยิงโฆษณาไปด้วยใช่ไหมบางอันก็ไม่ได้ยิง มันบอกหมดเลยนะคะว่าตัวที่ยิงเปรียบเทียบกับไม่ได้ยิงต่างกันอย่างไร หรือว่าบางคอนเทนต์นะคะ ไม่ต้องยิงโฆษณาเลย มันก็พุ่งขึ้นมานะสีเขาเรียกว่าการเข้าถึงสีส้มเนี่ยพุ่งขึ้นมา ถามว่าเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำอะไร ตรงนี้เนี่ยสำหรับมุกนะคะ มุกจะลองมาหาจุดร่วมค่ะว่า หัวข้อแบบไหนนะคะ ที่มันดูพุ่งแรงๆ แล้วลองหยิบมาสัก 5 อัน แล้วลองมากางดูค่ะว่าไอหัวข้อ 5 อันเนี้ยมันมีความเหมือนกันในส่วนไหน ภาพแนวภาพเหมือนกันหรอ แนวการเล่าเรื่องเหมือนกันหรอ หรือว่าการพาดหัวคล้ายๆกัน อย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาสูตรสำเร็จอันเนี้ยมาดีไซน์ในโพสต์ต่อๆไปได้นะคะ หรืออย่างบางโพสต์ที่ทำไมแป๊กจัง <laughs> เราก็จะได้หลีกเลี่ยงนั่นเองที่จะไม่โพสต์ในอนาคต ต่อมานะคะ ยังอยู่ที่เมนูโพสต์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะชวนมาดูค่ะแท็บข้างบนนะคะ ก็จะเขียนว่าช่วงเวลาที่แฟนจะมาออนไลน์ประเภทของโพสต์โพสต์ยอดนิยม เราสามารถบอกได้ค่ะว่าแฟนเราเนี่ยส่วนใหญ่ออนไลน์ช่วงไหน เราก็จะได้โพสต์ในเวลานั้นเพื่อความคมและแม่นยำมันไม่ใช่แค่ 7 วันแล้วคราวนี้ ในรอบ 1 วันตอนกี่โมงเนี่ยเราจะโพสต์ตอนไหนดีก็มาดูได้ที่เมนูนี้นะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของ อีกเมนูหนึ่งที่มุกบอกว่ามันจะงอกขึ้นมาก็คือเพจที่จับตาดู ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเมนูมันจะแอบซ่อนเอาไว้มันจะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่แท็บเมนูด้านซ้ายนะคะ มันจะเป็นเมนูย่อยของข้อมูลเชิงลึกโพสต์เนี่ยแหละที่เรายังอยู่กันหน้านี้ ตรงนี้เนี่ยก็พอเลื่อนขึ้นมาแถบด้านบนเนี่ยจะเห็นคำว่าโพสต์ยอดนิยมจากเพจที่คุณจับตาดูนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเพจนั้นเนี่ยจะเป็นเพจคู่แข่งเราหรือว่าเพจแบรนด์ลูกของเรานะคะ เอามาวางเปรียบเทียบกันโดยได้ถึง 100 เพจ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของเมนูเพจที่น่าจับตานะคะทำให้เห็นว่าในแต่ละรอบสัปดาห์ที่ผ่านไปเนี่ยใครครองอันดับ 1 2 3 เพจไหนดูนิ่งเงียบเพจไหนดูเคลื่อนไหว เพจไหนเคลื่อนไหวมากๆ ลองกดเข้าไปดูหน่อยช่วงนี้เขาเล่นแคมเปญอะไรเผื่อเราจะได้มีอะไรไป บลัฟกับเขานะคะ ต่อมาข้อมูลเชิงลึกตัวนี้เราออกจากเมนูโพสต์แล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือเมนูย่อยที่ชื่อว่าจำนวนการรับชมเพจนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นลักษณะทางประชากรศาสตร์ของคนที่มากดไลค์กดติดตามเพจของเรานะคะ เช่นเพศนะคะ หรือว่าอายุรวมไปถึงอันที่มุกชอบมากๆนะคะ ในหน้าจอนี้ก็คือแหล่งที่มายอดนิยมนะ บอกเลยนะว่าคนเจอเพจเราจาก Google มากกว่า Facebook กี่คนหรือเจอจากแหล่งไหนมันก็ขึ้นมา บางคนคิดว่าฉันทำเพจ Facebook ฉันไม่ต้องแคร์ Google ก็ได้ แต่ถ้าดูจากสถิติในภาพเนี่ยแอบเห็นแวบๆว่าคนเจอเพจเราจาก Google มากกว่าคนใน Facebook ซะอีกนี่แสดงว่ามีการติด Hashtag Keyword ไว้เยอะ และก็เราก็เก่งมากๆนะคะ เห็นไหมว่ามันช่วยให้เพิ่มยอดได้จริงนะคะ เรียกได้ว่าการทำการตลาดในยุคนี้นะคะ พยายามอย่าทำบนพื้นฐานของการเดา แต่ว่าให้ทำบนข้อมูลจริงๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Facebook เองเขาก็มีเครื่องมือในการเข้าถึงข้อมูลที่ให้เราได้ใช้กันฟรีๆนะคะ ลองนำมาปรับใช้ดูค่ะ ส่วนไหนที่ยังไม่เคยทำนะคะ ปกติทำงานโดยการคิดเองหมดแล้วโพสต์อย่างเงี้ย ตรงนี้จะช่วยให้คุณเหมือนมีเข็มทิศค่ะ วางแผนการทำงานในการขายของออนไลน์ โพสต์และยิงโฆษณาได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อพูดถึงการยิงโฆษณาเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะได้เรียนรู้กันค่ะว่าจะเริ่มต้นยิงโฆษณาบน Facebook ได้อย่างไร ก็เจอกันในคลิปหน้าได้เลยค่ะ